กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่า108นะฮะวันนี้นะฮะเรื่องที่เราจะนำมาเล่ากันเนี่ยมันเป็นคดีช็อกโลกระดับตำนานเลยซึ่งพ่อคนหนึ่งนะฮะขังลูกสาวตัวเองไว้ใต้ดินนานถึง 24 ปีโดยที่ไม่มีใครรู้เลยนะฮะก่อนที่จะรับฟังกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่า108ด้วยนะฮะถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับฟังกันได้เลยจ้านายฟริตเซนเนี่ยจับตัวนางสาวเอลิซาเบธขังไว้ในห้องใต้ดินนานถึง 24 ปีฮะตั้งแต่อายุ 18 ปีจนปัจจุบันที่ตำรวจช่วยเหลือออกมาได้เนี่ยเธอมีอายุถึง 42 ปีแล้วฮะนอกจากกักขังชนิดไม่เห็นเดือนเห็นตะวันแล้วเนี่ยยังข่มขืนจนตั้งท้องมีลูกออกมาถึง 6 คนและยังมีลูกทารกแฝดเสียชีวิตไปอีกท้องหนึ่งด้วยฮะไม่เพียงเท่านั้นยังขังลูกชายหญิงที่เกิดกับลูกสาวคนนี้ไว้ด้วยกันอีก 3 คนโดยลูกๆ 3 คนนี้โชคดีกว่าเพราะถูกนำขึ้นมาเลี้ยงเหมือนเด็กปกติทั่วไปที่ไม่น่าเชื่อเนี่ยนะฮะก็คือว่านายฟริตเซนเนี่ยสามารถเก็บงำความลับของตัวเองไม่ให้เมียที่นอนด้วยกันทุกคืนเพื่อนบ้านหรือแม้แต่คนที่มาเช่าบ้านพักอยู่ชั้นบนทราบเรื่องได้อย่างแนบเนียนเลยฮะความเนี่ยมันดันมาแตกเมื่อลูกคนโตวัย 19 ปีที่เกิดกับลูกสาวตัวเองป่วยหนักต้องพามาโรงพยาบาลแพทย์ต้องการสอบถามอาการอื่นจากมารดาของเด็กฮะทำให้นายฟริตเซนเนี่ยต้องยอมพาลูกสาวที่ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันมาถึง 24 ปีออกสู่โลกภายนอกแพทย์พบความผิดปกติทั้งระหว่างสอบถามอาการของเด็กและพฤติกรรมความหวาดกลัวของนางสาวอลิซาเบธส่วนนายฟริตเซนเนี่ยแสดงพิรุธอย่างกระวนกระวายตำรวจที่รับแจ้งจึงเข้ามาตรวจสอบทำให้เรื่องราวสุดสะเทือนใจและสะเทือนขวัญเผยแพร่ไปทั่วโลกครับนางสาวอลิซาเบธเนี่ยนะฮะมีสภาพร่างกายที่ผอมแห้งผิวหนังซีดเผือดสภาพจิตใจย่ำแย่มากฮะในช่วงแรกของการสอบปากคำเนี่ยหญิงสาวขอให้ตำรวจเนี่ยรับประกันว่าเธอจะไม่ต้องพบกับพ่ออีกและขอให้ตำรวจช่วยดูแลลูกๆด้วยฮะโดยเด็กทั้งหมดอยู่ในความคุ้มครองของเจ้าหน้าที่และดูแลด้านสภาพจิตใจแล้วเด็กชาย2คนที่ถูกกักอยู่ในห้องใต้ดินเนี่ยได้บอกว่าเพิ่งเห็นแสงอาทิตย์เป็นครั้งแรกในชีวิตและเมื่อเห็นทั้งรถราและอาคารต่างๆก็แสดงอาการตื่นเต้นยิ่งเป็นที่น่าเวทนาของเจ้าหน้าที่อย่างมากเลยฮะนางสาวอลิซาเบธนะฮะที่ถูกพ่อบังเกิดเกล้าทารุณกรรมทั้งร่างกายและจิตใจมานานกว่า2 ทศวรรษลำดับเหตุการณ์อันแสนเลวร้ายว่าเธอเป็นลูกคนที่ 4 จากพี่น้องรวม 7 คนถูกนายฟริตเซนข่มขืนครั้งแรกเมื่ออายุเพียง 11 ขวบเท่านั้นเองและถูกคุกคามทางเพศเรื่อยมากระทั่งปีพ.ศ. 2527 เธออายุได้ 18 ปีก็ถูกนายฟริตเซนวางยาและจับเข้าไปขังในห้องใต้ดินและเกือบทุกวันที่พ่อโฉดจะแวะลงมาดูพร้อมกับลงมือขืนใจเธอนอกจากนี้นายฟริตเซนยังขู่ด้วยว่าวางระเบิดเอาไว้หากพยายามหลบหนีออกมาอาจจะทำให้กลไกระเบิดทำงานก็เป็นได้ฮะ 24 ปีแห่งความทุกข์ทรมานเธอถูกพ่อบังเกิดเกล้าขืนใจจนตั้งท้องมีลูก 6 คนโดยลูกคนสุดท้องนี่นะฮะซึ่งเป็นท้องที่ 7 เนี่ยเป็นฝาแฝดแต่เสียชีวิตหลังคลอดได้ไม่นานนายฟริตเซนเนี่ยจัดการทำลายหลักฐานด้วยการนำศพโยนไปเข้าเตาไฟป่นจนไม่เหลือซากฮะช่างโหดเหี้ยมจริงเลย ช่วงที่เธอถูกขังเอาไว้ใหม่ๆเนี่ยนายฟริตเซนนะฮะทำทีเข้าแจ้งความเอาไว้ว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยได้หายไปจนอีก1 เดือนต่อมาเนี่ยบังคับให้ลูกสาวเขียนจดหมายระบุว่าหลบหนีไปเองเพราะฝักใฝ่ในลัทธิหนึ่งและบอกให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องตามหาเธออีกต่อไปผู้เวลาต่อมานะฮะนายฟริตเซนตัดสินใจนำลูก3คนเนี่ยขึ้นมาเลี้ยงในบ้านโดยบอกกับภรรยาที่อยู่กินด้วยกันนะฮะว่าลูกสาวเนี่ยนำมาฝากเอาไว้เนื่องจากไม่มีเงินเลี้ยงดูตำรวจคาดว่าเด็ก3คนอาจจะงอแงและส่งเสียงร้องจนทำให้นายฟริตเซนระแวงว่าอาจจะมีคนข้างนอกได้ยินจึงตัดสินใจนำมาเลี้ยงบนบ้านฮะพร้อมกันนี้นะฮะเจ้าหน้าที่นะฮะลงไปสำรวจในห้องใต้ดินเพราะไม่อยากเชื่อว่าเวลาถึง24 ปีเนี่ยเหตุใดไม่มีใครรู้เรื่องทั้งที่บ้านของนายฟริตเซนเนี่ยก็เปิดให้คนอื่นเช่าพักด้วยนะฮะในห้องใต้ดินเนี่ยออกแบบเป็นพิเศษคือมี2ห้องนอนห้องน้ำห้องอาหารและห้องทำงานซึ่งสร้างด้วยซีเมนต์หนานะกรุด้วยวัสดุกันเสียงอย่างดีมีความสูงเพียง170 เซนติเมตรเท่านั้นประตูเปิดปิดด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์มีเพียงนายฟริตเซนเท่านั้นที่รู้รหัสฮะประกอบกับที่นายฟริตเซนเนี่ยมีนิสัยเผด็จการฮะมีตัวเองก็ไม่กล้าหือขณะที่ผู้เช่าพักถูกกำชับว่าห้ามลงไปในห้องใต้ดินเด็ดขาดบรรดาเพื่อนบ้านของครอบครัวนี้เนี่ยต่างพูดคล้ายกันว่าดูไม่ออกเลยว่ามีเรื่องเลวร้ายขนาดนี้เกิดขึ้นเพราะนายฟริตเซนเนี่ยดูเหมือนคนแก่ที่ไม่มีพิษมีภัยใดๆและบ้านหลังดังกล่าวยังมีห้องให้คนนอกเช่าด้วยนายฟริตเซนเนี่ยปกปิดทุกอย่างได้อย่างแนบเนียนฮะเพราะการซื้อของใช้ต่างๆก็ไม่ได้มีพิรุธอะไรจนตำรวจเนี่ยสงสัยว่าอาจจะขับรถออกไปซื้อยังพื้นที่อื่นนายอันเฟรดดูมานอฟสกี้นะฮะพนักงานสถานีบริการน้ำมันวัย 42 ปีซึ่งเคยเช่าห้องพักในบ้านของนายฟริตเซนเนี่ยกล่าวว่านายฟริตเซนนะฮะชอบลงไปคลุกในห้องใต้ดินทุกวันจนกลายเป็นเรื่องปกติพร้อมออกกฎห้ามผู้เช่าห้องนะฮะเข้าไปยุ่มย่ามในบริเวณห้องใต้ดินและสวนหลังบ้านเด็ดขาดซึ่งนายอันเฟรดเนี่ยนะฮะยังกล่าวอีกว่าจำได้สมัยเช่าห้องอยู่ชั้นหนึ่งก็ได้ยินเสียงเคาะแปลกๆดังมาจากใต้พื้นห้องฮะแต่ไม่เคยเอะใจมาก่อนว่าจะเป็นเสียงที่อลิซาเบธเนี่ยเคาะขอความช่วยเหลือผมเสียใจมากที่ไม่ได้สนใจเรื่องนี้อยากจะให้พระเจ้าเนี่ยช่วยย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตส่วนเรื่องห้องใต้ดินนะฮะนายฟริตเซนเนี่ยขออนุญาตก่อสร้างอย่างถูกต้องเมื่อราวๆ30 ปีก่อนเจ้าหน้าที่เทศบาลเข้าไปตรวจดูช่วงแรกก็ไม่พบความผิดปกติเพราะเป็นการสร้างตามแบบทั่วๆไปที่นิยมกันในออสเตรเลียฮะนอกจากนั้นนายฟริตเซนเนี่ยยังห้าวหาญอย่างมากเพราะกล้าทิ้งลูกสาวไว้ในห้องใต้ดินโดยที่ตัวเองไปเที่ยวสถานที่ต่างๆคราวละหลายๆวันหนึ่งในนั้นก็คือเมืองไทยฮะจากข้อมูลเนี่ยพบว่านายฟริตเซนเนี่ยพร้อมเพื่อนชาวเยอรมันเคยมาเที่ยวเมืองไทยเมื่อปี 2541 โดยตะลุยไปทั่วกรุงเทพและพัทยาตำรวจออสเตรียเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมาหาซื้อบริการทางเพศแน่นอนนะระหว่างการท่องเที่ยวหรือไปธุระหลายๆวันเนี่ยนายฟริตเซนเนี่ยจะเตรียมข้าวปลาอาหารเอาไว้ให้คนในห้องใต้ดินอย่างเพียงพอรูปนี้นะฮะถ่ายตอนที่ชาติชั่วเนี่ยมันมาเที่ยวเมืองไทยล่องเรือเที่ยวชมแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างสบายใจในเวลาเดียวกันเนี่ยก็ขังลูกตัวเองไว้ที่ห้องใต้ดินฮะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะจิตแพทย์เยาวชนของออสเตรียเนี่ยระบุว่านางสาวเอลิซาเบธและลูกๆอยู่ในความดูแลของแพทย์และยังไม่ให้ติดต่อกับใครเพราะต้องค่อยๆให้สัมผัสกับโลกภายนอกขณะนี้ทุกคนอยู่ด้วยกันฮะเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีแพทย์ยังไม่อนุญาตให้ตำรวจสอบปากคำอย่างละเอียดเนื่องจากสภาพจิตใจของคนไข้เนี่ยยังไม่พร้อมฮะ ส่วนเด็ก3คนที่เติบโตอยู่ในโลกภายนอกปกติทางเจ้าหน้าที่จะหาโรงเรียนพิเศษให้เหมือนกับอีก3คนที่เติบโตอยู่ในห้องใต้ดินอีกทั้งเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเปลี่ยนชื่อเด็กทุกคนให้หมดรวมถึงพี่น้องของนางสาวอลิซาเบธอีก6คนด้วยฮะเพราะคงเป็นการยากฮะที่ทั้งหมดจะใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติหากบุคคลภายนอกรู้ว่าพวกเธอและเขามาจากครอบครัวที่มีพ่อชั่วโฉดขนาดนั้นขณะที่ตำรวจเนี่ยยังสอบสวนเพิ่มเติมในเรื่องผู้สมรู้ร่วมคิดฮะโดยเฉพาะเมียนายฟริตเซนเนี่ยที่แม้จะยืนยันว่าไม่รู้เรื่องแต่ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อ 100% คดีนี้นะฮะยิ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์ไปทั้งโลกหนักขึ้นเมื่อพลิกดูกฎหมายของออสเตรียเกี่ยวกับความผิดของนายฟริตเซนคือข่มขืนและกักขังหน่วงเหนี่ยวมีบทลงโทษสูงสุดคือจำคุก15 ปี นอกจากนี้ยังมีการลดหย่อนอีกต่างหากฮะจนเชื่อว่านายฟริตเซนเนี่ยหากตัดสินว่ามีความผิดจริงอาจจะติดคุกแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นโดยก่อนหน้านี้นะฮะนายฟริตเซนเนี่ยเคยถูกจับคดีข่มขืนมาแล้วและติดคุกไม่นานก็ออกมาอยู่ในสังคมกระทั่งก่อเหตุกับลูกสาวตัวเองจากคดีนี้นะฮะยิ่งสร้างความตื่นตะลึงมากขึ้นเมื่อตำรวจออสเตรียเนี่ยพบข้อมูลอันน่าตระหนกโดยสงสัยว่านายฟริตเซนเนี่ยนะฮะอาจจะรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมอีกรายเมื่อ 22 ปีก่อนด้วยคดีดังกล่าวนะฮะเกิดขึ้นเมื่อปี 2529 ตำรวจเนี่ยพบศพของนางสาวมาติน่าพอสวัย 17 ปีถูกฆ่าและนำศพยัดใส่ถุงพลาสติกทิ้งไว้ในเขตทะเลสาบมอนซีฮะใกล้เมืองซาวบรูกนายฟริตเซนเนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนื่องจากจุดพบจุดเกิดเหตุนะฮะจุดพบศพเนี่ยอยู่ใกล้กับโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งช่วงเกิดเหตุนะฮะอยู่ในความครอบครองของพ่อโฉดรายนี้นั่นเองฮะตำรวจเนี่ยยิ่งตะลึงหนักขึ้นไปอีกนะฮะเมื่อพบว่านางสาวมาติน่าเนี่ยมีหน้าตาละม้ายคล้ายกับนางสาวเอลิซาเบธอย่างมากเลยเจ้าหน้าที่ตั้งข้อสันนิษฐานว่าหากการตายของนางสาวมาติน่าเนี่ยเกี่ยวข้องกับนายฟริตเซนนะฮะมีความเป็นไปได้อย่างสูงว่าอาจจะพบหลักฐานบางอย่างในบ้านเพราะนายฟริตเซนเนี่ยอาจจะเก็บข้าวเก็บของบางอย่างของเหยื่อเป็นที่ระลึกด้วยนะฮะ อย่างไรก็ตามนะฮะแม้คดีฆาตกรรมอาจจะหาหลักฐานมาเล่นงานไม่ง่ายแต่คดีขังข่มขืนลูกสาวตัวเองรวมไปถึงคดีเผาอำพรางศพทารกฝาแฝดน่าจะมากพอที่ให้นายฟริตเซนเนี่ยที่ปัจจุบันเนี่ยแก่จนจะเข้าโลงแล้วหมดสิทธิ์ออกมาดูโลกภายนอกได้อีกแต่ชื่อของโจเซฟฟริตเซนคงเป็นที่จดจำในฐานะหนึ่งในตำนานอาชญากรโฉดชั่วของโลกไปอีกนานฮะขอเสริมอีกนิดหน่อยนะฮะสำหรับสถานที่คุมขังของนายฟริตเซนเนี่ยไม่ใช่คุกนะฮะแต่เป็นโรงพยาบาลจิตเวชกรุงเวียนนาซึ่งสภาพความเป็นอยู่เนี่ยดีกว่าคุกหลายเท่าและทางกฎหมายเนี่ยก็พบว่าถ้าเขาติดคุกนาน15 ปีเนี่ยจะมีสิทธิ์ยื่นเรื่องขอผ่อนผันลดโทษจำคุกถ้าเงื่อนไขดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นจริงนะฮะเท่ากับว่าอาจจะติดคุกจริงๆแค่14 ปีกว่าๆก็เท่านั้นเองฮะมันน้อยเกินไปไหมสำหรับคดีหนักๆอย่างนี้นะผมคิดนะฮะ จบลงไปแล้วนะฮะกับเรื่องราวของคุณพ่อสุดโฉดที่ขังลูกตัวเองและข่มขืนไว้ใต้ดินนาน 24 ปี เพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างฮะถ้าหดหู่หรือว่ามีความสงสัยในคดีนี้ยังไงนะฮะรบกวนบอกเราที่ช่องใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็คอยติดตามกันด้วยนะฮะก่อนจากกันวันนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่า108ของเรากันด้วยนะฮะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ